คมแฝกมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานในประเทศไทย โดยมีการใช้งานและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในหลายยุคหลายสมัย คมแฝกยังถูกใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้และป้องกันตัวในสมัยโบราณโบราณ และยังเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะการต่อสู้ เช่นแม่ไม้มวยไทยและศิลปะการต่อสู้อื่นๆ เช่น การรำดาบกระบี่กระบอง หรือทางเหนือก็จะฟ้อนเจิง ในอดีตคมแฝกถูกใช้โดยนักรบและทหารในการต่อสู้กับศัตรู และยังถูกใช้ในการป้องกันตัวในชีวิตประจำวันของพวกชาวบ้าน นอกจากนี้คมแฝกยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถและความกล้าหาญของนักรบและทหารไทย ในปัจจุบันคมแฝกยังคงเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมและประเพณีไทย สืบทอดกันมาอย่างช้านานในสมัยโบราณโบราณ และมีการใช้งานในการแสดงศิลปะการต่อสู้และการแสดงพื้นบ้าน นอกจากนี้คมแฝกยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไทย และเป็นศิลปะอีกด้วย